เรามาติวกันต่อเลยค่ะ Modelltest ที่สองส่วนที่สามนะจ๊ะในเรื่องของการอ่านโจทย์ข้างบนนี้นะคะอ่ามันก็เหมือน Modelltest แรกที่ครูอ่านให้ครูไม่อ่านแล้วนะคะเราจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนเดิมนะคะให้เราอ่านป้ายโฆษณาต่างๆด้านนี้แล้วก็มาเลือกว่ามันตรงกับสถานการณ์ไหนข้อ สิบเอ็ดถึงสิบห้านะคะมีข้อศูนย์ให้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะเอาละค่ะมาดูเลยครูอ่านโจทย์เลยนะคะอันไหนที่เราไม่เจอคำตอบก็เหมือนเดิมนะคะ Buchstaben X นะคะก็กากบาทนั่นเองนะคะหรือตัว X เนาะเอาละค่ะครูอ่านโจทย์เลยครูอ่านโจทย์เลย Sie wollen umsehen und suchen eine schöne Vierzimmerwohnung nicht direkt in der Stadt. คุณกำลังมองหาอ่ะคุณกำลังจะย้ายคุณกำลังจะย้ายนะคะ umsehen กำลังจะย้ายและกำลังมองหาอพาร์ตเมนต์สี่ห้องนะ Vierzimmerwohnung ที่ nicht direkt in der Stadt ไม่ได้อยู่กลางเมืองนั่นเองเราจะไปเอาป้ายไหนเรามาดูกันนะคะมันจะตรงกับป้ายไหนครูอ่านป้ายแรกเลยนะคะป้ายแรกข้างบนเนี้ยมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะเราอ่านเนื้อหาได้เลยนะคะเพื่อที่จะประหยัดเวลาเวลาที่เราสอบนะ Übernehme นะ verschiedene Arbeiten im Haus und in der Wohnung auch wenn sie nicht da sind คือ übernehme คือการรับหรือดูแลนะคะในความหมายนี้เนี่ยคือการดูแลนะ verschiedenen Arbeiten การทำงานที่แตกต่างนะคะ verschiedene คือการแตกต่างนะ arbeiten คือทำงานนะที่ไหนในบ้าน Haus und in der Wohnung แล้วก็ในอพาร์ตเมนต์นะรวมถึงเวลาที่คุณไม่อยู่ด้วยเวลาที่คุณไม่อยู่ด้วยนะไม่ตรงกับที่เราต้องการเลยที่เราต้องการคืออะไรคะสี่ห้องแล้วก็ไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองนะคะเวลาที่เราสอบในสถานการณ์จริงเวลาที่เราสอบพอเราเห็นป้ายแรกเราสแกนป้ายแรกปุ๊บข้ามเลยนะคะข้ามไปเลยไม่ต้องมาอ่านให้จบแล้วนะแต่อันนี้เราติวเดี๋ยวครูก็จะแปลแต่ละป้ายไปเลยนะคะ Gartenpflege คือการดูแลสวนนะคะ Renovierungsarbeiten คือการทำงานที่เรียกซ่อมแซมปรับปรุงต่างๆแล้วก็ auch am Wochenende รวมถึงวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็ให้บริการนะมาดูป้าย B ป้าย B Wir reparieren alles für Sie เราซ่อมแซมทุกอย่างให้กับคุณนะเราซ่อมแซมทุกอย่างให้กับคุณ มีอะไรบ้าง Fernseher ทีวี Waschmaschinen เครื่องซักผ้าต่างๆ คอมพิวเตอร์ก็คอมพิวเตอร์ Drucker ก็คือเครื่องปริ้นเครื่องพิมพ์ แล้วก็ haben Sie Probleme คุณมีปัญหาใช่ไหม Rufen Sie an โทรมาได้เลยจ้ะ Wir kommen sofort เรานะคะมาหาคุณได้ทันทีทันใด sofort ทันทีทันใด แล้วก็ sieben Tage in der Woche นะเจ็ดวันในหนึ่งอาทิตย์ให้บริการ ป้ายนี้จะเป็นป้ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมนะคะการซ่อมแซมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทีวีทีวีแล้วก็เครื่องซักผ้าคอมพิวเตอร์นะคะป้ายนี้เป็นเรื่องของการซ่อมแซมไม่เกี่ยวกับ Wohnung เวลาที่เราสอบนะคะย้ำอีกที เราอ่านมาถึงตรงนี้ wir reparieren alles für Sie รู้เลยว่าเป็นการซ่อมแซมทุกอย่างข้ามเลยนะคะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Wohnung เลยนะป้ายต่อมาป้าย C ป้าย C นะ ruhiger am Stadt เอ่อ ruhiger คือสงบสุขนะคะ am am Stadtrand gelegen นะตั้งอยู่บริเวณชานเมืองนะคะ ตัวนี้นะคะ Stadtrand ก็คือขอบขอบเมืองอะให้แปลตรงๆนะ แต่ในความหมายนี้คือบริเวณชานเมืองนั่นแหละนะคะ ตั้งอยู่บริเวณชานเมือง Wohnung เกี่ยวกับ Wohnung เหมือนสิ่งที่เราหานะอ่านต่อ Drei Zimmer Wohnung แต่ว่ามีแค่สามห้องที่เราต้องการหาคือสี่ห้องนะคะ เราต้องการหาสี่ห้อง ฉะนั้นไม่ตรง เวลาสอบเราข้ามเลย แต่ว่านี้ครูอ่านให้จบหนึ่งป้ายนะคะก็จะมีนะสามห้องมีครัวคือครัวแล้วก็ Bad ก็ห้องน้ำแล้วก็ Balkon ก็คือระเบียง เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่ามีเขาเรียกว่าความขนาดห้องเท่าไหร่นะคะ fünfundsiebzig Quadratmeter Erdgeschoss นะอยู่ชั้นแรก direkt an der U- und S-Bahn ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าเลย U-Bahn ก็คือใต้ดิน S-Bahn ก็คือรถไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็เป็น frei ab Oktober ว่างตั้งแต่ตุลาคมนะป้ายนี้ก็คือให้บริการ Wohnung นะคะ เหมือนกันแต่ว่างตุลา ว่างตุลานะคะ อยู่ในเมืองใจกลางเมืองเลยนะเออเออไม่ใช่อยู่ใจกลางเมือง อยู่ขอบเมืองชานเมืองนะคะ Stadtrand นะ ป้ายต่อมาป้าย D นะคะ Drei Zimmer Wohnung im Zentrum นะสามห้องตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่เราหาคือสี่ห้องนะพอเราอ่านมาถึงตรงนี้เราข้ามไปป้ายอื่นเลยนะแต่ครูอ่านต่อก่อนนะ Möbliert คือเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ย ก็คือมีครบหมดนะคะ ตกแต่งเรียบร้อยมีเฟอร์นิเจอร์ครบหมดแล้ว Wegen Urlaub der Mieter von Juni bis September zu vermieten เนี่ยสำให้บริการสำหรับตอนพักร้อน wegen Urlaub นะตั้งแต่เดือนไหน von ตั้งแต่ Juni มิถุนาไปจนถึง September ก็คือกันยา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา zu vermieten ให้บริการเช่านั่นเองนะจ๊ะ นี้ไม่มีอะไรก็ แปดสิบ นะคะแปดสิบ ตารางเมตร มีครัวนะ Bad แล้วก็ระเบียงเรียบร้อยอยู่ชั้นห้าอ่าคำนี้สำคัญ Aufzug vorhanden Aufzug แปลว่าลิฟต์นะคะ vorhanden นะคือมีลิฟต์ให้บริการนั่นเองนะคะเนี่ยประโยคนี้นะคะสองคำนี้รวมกันก็คือมีลิฟต์ให้บริการนะคะมีลิฟต์อพาร์ตเมนต์นี้สามห้องนะให้เช่าตั้งแต่มิถุนาไปจนถึงกันยาแล้วก็มีลิฟต์นะคะไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราหาสี่ห้อง ป้ายต่อมาป้ายต่อมา Nachmieter gesucht หาคนมาเช่าต่อ Nachmieter คือหาคนมาเช่าต่อนะ gesucht Vier Zimmer Wohnung อ่ะตรงกับที่เราหาเลยสี่ห้อง แปดสิบ ตารางเมตร แล้วก็ außerhalb der Stadt außerhalb คืออยู่นอกเมือง อยู่นอกเมืองนะตรงกับที่เราหาเลยนะคะ เราต้องการ Vier Zimmer Wohnung แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเมืองคำตอบก็คือข้อ A นะ A แต่ว่าเดี๋ยวครูอ่านให้จบก่อนนะข้อ A Ruhige Wohngegend ตั้งอยู่บริเวณที่มันสงบด้วย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครัวห้องน้ำระเบียง Keine Haustiere ไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ Aufzug im Haus มีลิฟต์ให้บริการนะคะ ตรงกับที่เราต้องการอันนี้นี้เรามาอ่าน F ต่อ เพราะว่าเขาก็มี groß นะฮะ große Vierzimmerwohnung เหมือนกันนะมีสี่ห้องเหมือนที่เราหาเหมือนกัน ตรงนี้ก็คือ ab sofort ทันทีทันใดเลยให้เช่า แต่ว่าอยู่ไหน in der Stadtmitte อยู่ใจกลางเมือง ซึ่งเราต้องการหาที่ไม่ใช่ nicht direkt in der Stadt ไม่ได้อยู่ใจกลางเมือง ฉะนั้นข้อ F ก็ไม่ถูก อย่างที่ครูบอกคือข้อ A นะคะ เดี๋ยวครูอ่านให้จบเลยนะคะ ป้ายนี้ Neubau คือมีการสร้างใหม่ แล้วก็ Fünfter Stock อยู่ชั้นห้า mit kleinem Balkon มีระเบียงเล็กๆ und Aufzug แล้วก็มีลิฟต์ นี่ก็ไม่มีอะไร เป็นค่าเช่า แปดร้อยยี่สิบ N K นี่ก็คือ Nebenkosten ให้จ่ายเพิ่มเติมนะ Haustiere erlaubt อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์นะคะ อ่าจบข้อตัวอย่างเราได้คำตอบแล้ว นี้เราก็มาดูข้อ สิบเอ็ด เลย ข้อ สิบเอ็ด นะ Sie suchen für sich und ihre Familie eine Vierzimmerwohnung in der Stadt. เราหาอะไรสี่ห้อง แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองนะคะ อยู่ใจกลางเมือง Ihre Eltern sind schon etwas älter und haben Probleme mit den Treppen. หาให้ใครหาให้ให้พ่อแม่นะคะ Eltern แล้วก็พ่อแม่เนี่ยแก่แล้วนะคะ etwas älter แก่แล้ว และมีปัญหาเกี่ยวกับบันไดก็คือมีปัญหาเรื่องการใช้บันไดนั่นเอง ฉะนั้น Wohnung ที่เราต้องหาคือมีสี่ห้องและก็มีลิฟต์นะคะ เมื่อกี้เราอ่านป้ายไหนไป ป้าย R เป็นเรื่องของดูแลบ้านดูแลสวนไม่เกี่ยวนะคะ B ซ่อมแซม C เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะ มีสามห้อง มีสามห้อง เราต้องการหาอะไรสี่ห้องนะคะ โจทย์บอกว่าอะไรสี่ห้อง นี่เห็นไหมคะสี่ห้อง สามห้องไม่เอา D D ก็เป็นสามห้องก็ไม่เกี่ยว A เราเอาไปแล้ว ตัดทิ้งนะคะ ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นคำตอบที่เหลือก็คือ F ที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ คือสี่ห้องและอยู่ใจกลางเมือง แถมมีลิฟต์ด้วยเห็นไหมคะ und Aufzug เนาะป้าย G กับ H ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Wohnung นะจ๊ะ ฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ F ข้อ F จะเป็นคำตอบของข้อ สิบเอ็ด นะคะ ต่อมาข้อ สิบสอง ข้อ สิบสอง Sie suchen eine billige Waschmaschine. คุณกำลังมองหาอะไร billige billige ก็คือถูกๆ อะไรถูกๆล่ะ เครื่องซักผ้าถูกๆ จะไปป้ายไหน ป้ายแรก R ดูแลสวนไม่เกี่ยว ป้ายสองซ่อมแซมนะซ่อมแซมอุปกรณ์ก็ไม่เกี่ยว สามเอ่อป้าย C กับ D เป็นเรื่องของ Wohnung นะ A F เลือกไปแล้ว เลือกไม่ได้แล้ว ข้อ G วันนี้มาดูข้อ G ข้อ G เป็นอะไร Haushaltsgeräte aller Art นะอุปกรณ์เครื่องใช้เนี่ยภายในบ้านเนี่ยทุกๆชนิดเลย aller Art นะ Schon ab fünfzig Euro ก็คือตั้งแต่มีราคาตั้งแต่ ห้าสิบ ออยขึ้นไป Auch gebrauchte Geräte mit Garantie นะรวมถึง gebrauchte gebrauchte ก็คือมือสองนะของใช้แล้ว Geräte gebraucht gebrauchte Geräte อุปกรณ์ที่มันใช้แล้วคืออุปกรณ์มือสองนั่นแหละ มีประกันให้ด้วย แล้วก็บอกว่าอะไร Bestellen Sie online oder rufen Sie an คุณสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลย แล้วก็ Lieferung frei Haus แปลว่าส่งให้นะฟรีบริการส่งตรงถึงบ้านเลย เรากำลังหาเครื่องซักผ้าถูกๆนะคะ ก็คือโจทย์นี้คือตรงเลย เพราะว่าเขาขายทุกอย่างนะคะ Haushaltsgeräte aller Art อุปกรณ์ในบ้านทุกอย่างนะแต่เรามาอ่านข้อหาก่อนมันคืออะไร ข้อหา ข้อหาเป็น Suche dringend Küchengeräte กำลังมองหาด่วนเลย dringend ด่วนนะ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในครัว ฉะนั้นก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แต่ทีนี้เราอาจจะเห็นคำว่า Waschmaschine เครื่องซักผ้านะอย่าไปคิดว่า อ๋อ อันเนี้ยมันคือสิ่งที่ที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการที่โจทย์ถามคือเรากำลังหาก็คือกำลังหาซื้อนั่นแหละ เครื่องซักผ้าราคาถูกนะคะ แต่ไอ้เจ้าป้ายเนี้ยเขาบอกว่าเขากำลังหาอุปกรณ์ราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็น Kühlschrank Kaffeemaschine เอ่อเครื่องชงกาแฟนะคะ Bitte melden กรุณาติดต่อเรา Ich kann die Sachen gern selbst abholen ฉันสามารถมารับอุปกรณ์พวกนี้ได้เอง มันก็หมายถึงว่าเขารับซื้อนะคะ เขาไม่ได้ขายเขารับซื้อ ฉะนั้นป้ายเนี้ยไม่เกี่ยว คำตอบก็คือข้อ G นะคะ ข้อ G เป็นคำตอบของข้อ สิบสอง ต่อมาข้อ สิบสาม ข้อ สิบสามโอ้ขยายไปนิดนึง อ่ะ ข้อ สิบสาม Sie möchten คุณอยากที่จะ dass jemand manchmal bei Ihnen zu Hause auf die Kinder aufpasst คุณอยากที่จะบางครั้งเนี่ยนะคะ jemand หากใครสักคนใครบางคนมาทำอะไร มาที่บ้านคุณเพื่อที่จะ auf die Kinder aufpasst มาดูแลลูกนะเมื่อกี้ที่เราสแกนสแกนดูมันมีอันไหนที่มันเกี่ยวกับการดูแลไหม อันแรกดูแลก็จริง แต่เป็นดูแลสวนถูกไหมคะ ดูแลสวนกับซ่อมแซมก็ไม่เกี่ยว B ก็เป็นเรื่องการซ่อมแซมพวกทีวีเอ่อทีวีเครื่องซักผ้าไม่เกี่ยว แล้วก็ C D ก็เป็นเรื่องของ Wohnung ก็ไม่เกี่ยว A F G เอาไปแล้วนะคะ ส่วน H ก็เป็นรับซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ในครัว ก็ไม่มีอันไหนเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับการดูแลเด็ก ฉะนั้นก็ไม่มีคำตอบก็นะคะ กากบาทนะหรือ S นะคะ ข้อ สิบสี่ ค่ะ ข้อ สิบสี่ Ihr Computer เนี่ย คอมของคุณ ist am Samstagabend kaputt gegangen คอมเสียนะคะ kaputt gegangen คือเสียนะวันไหนเสาร์เย็น Samstagabend ตอนเย็นนะ Sie brauchen sofort Hilfe คุณต้องการความช่วยเหลือด่วนนะคะ คุณจะไปที่ไหนล่ะคอมเสียก็ต้องไปหาอะไรที่รับคอมรับซ่อมคอมถูกไหมคะรับคอมคอม <laughs> รับซ่อมคอมนะคะ ป้ายไหนที่เป็นรับซ่อม อ่าไม่เกี่ยว B B รับซ่อมถูกไหมคะ แล้วมีคอมพิวเตอร์ด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็ให้บริการ wir kommen sofort ให้บริการทันทีเลย sieben Tage in der Woche เจ็ดวันให้บริการวันอาทิตย์ไม่หยุดเนาะคำตอบก็คือข้อ B B คำตอบคือข้อ B ถ้าเรามาดูที่เหลือเห็นไหมคะ มันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวแล้ว ถูกไหม C C D Apartment A F G เอาไปแล้ว และ H เป็นเรื่องของการรับซื้อนะฉะนั้นรับซ่อมก็มีป้ายเดียวคือ B นะคะ B มาดูข้อ สิบห้า ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ สิบห้า Ein Kollege kommt mit seiner Familie in den Sommermonaten nach Deutschland. เพื่อนร่วมงานคุณเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยจะมากับครอบครัว มาที่เยอรมันเนี่ย nach Deutschland เนี่ยมาที่เยอรมันในช่วงไหน Sommermonaten Sommermonaten ก็คือเดือนฤดูร้อนถูกไหมคะ เดือนฤดูร้อนที่เยอรมันก็จะเป็นเดือน Juni Juli แล้วก็ August นะมิถุนากรกฎาสิงหานะคะ Juni เนี่ยไปจนถึง August เลยนะคะเขาจะมาแค่ สาม เดือนนี้ถูกไหมฉะนั้นนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้หาคือ Sie suchen eine Dreizimmerwohnung für ihn นะคุณกำลังเออคุณต้องมองหาอพาร์ตเมนต์สามห้องนอนให้กับเขานั่นเองคำสำคัญกิมมิคก็คือ Dreizimmerwohnung และช่วงฤดูร้อนนะคะมาดู R ไม่ใช่ B เอาไปแล้วเลือกไม่ได้แล้วนะคะ จะเหลือแค่ C กับ D เพราะ F เออเพราะ H เป็นเรื่องของการรับซื้อนะคะรับซื้ออุปกรณ์ ทีนี้ก็มาดู C นะคะ C C บอกว่าอะไร ruhig am am Stadt am Stadtrand ตั้งอยู่นะคะชานเมืองมี สาม ห้อง แล้วก็เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วมี S-Bahn U-Bahn แต่ว่าว่างตอนไหนตอนไหน ab Oktober ว่างตุลา แต่เดือนที่เราหาคือมิถุนากรกฎาถูกไหมคะมิถุนากรกฎาสิงหา Sommer เนี่ยฉะนั้นข้อ C ไม่ได้แล้วมามาดูข้อ D ข้อ D ก็ สาม ห้องอยู่ใจกลางเมือง มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะ และก็ให้เช่าตั้งแต่Juni ไปจนถึง September ตรงกับที่เราหาเลยนะคะ เพราะว่าฤดูร้อนก็มิถุนากรกฎาถูกไหมคะอ่าฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ D นะคะ แถมมีลิฟต์ให้บริการด้วยเรียบร้อย ข้อ สิบห้า คือ D นะคะ จบนะคะ จบค่ะ เอาละค่ะ ลองทำดูแล้วก็เดี๋ยวเราไปติวกันต่อนะจ๊ะ ใน Modell Test ต่อไปค่ะ